ตอนนี้หนูเหลือตังค์อยู่15 บาทเนี่ย
20 บาทก็ทำได้แล้ว
จะซื้อกับข้าวอะไรได้บ้าง นี่ถ้าแบบว่ามีหม่าล่านะโรยลงไปนะมี3ชั้นเสียบไม้นะแจ่มสวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับช่อง OnSon Channel อีกแล้วนะคะและก็อยู่กับแม่หนิงOnSon Channel นะคะวันนี้นะคะตั้งใจจะทำคลิปกับข้าวราคาประหยัดวันนี้เตรียมเงินมา100 บาทนะคะดูซิว่าเงิน100 บาทเนี่ยจะซื้อกับข้าวอะไรได้บ้างใน EP แรกเลยแต่ว่าคิดเมนูไว้ในใจแล้วนะคะก็คือน้ำพริกปลาทูผักต้มผักทอดนะคะแล้วก็อาจจะมีหมูบ้างหรือว่าไก่บ้างอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่า100 บาทเนี่ยจะซื้อได้อย่างที่เราคิดไหมนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ จะเข้าไปในตลาดสดบางกะปินะคะเราจะเริ่มซื้ออะไรได้ก่อนบ้างดีนะคะ ร้านแรกก็เจอผักเลยอย่างแรกก็คือเราจะต้องมีมะนาว เจอร้านมะนาวแล้วนี่นะคะแพ็คละ10 บาทอันนี้พริก10 บาทแล้วก็มะเขือพวงด้วยค่ะ10 บาทเหมือนกันหรือเปล่าคะ10 บาทอ่ะหมดไปแล้วนะคะ30 บาทเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือ70บาทมาดูร้านไก่โทษนะคะ ชิ้นเศษไก่อย่างนั้นเท่าไหร่อะคะ
โลละ60
โลละ60เอา3 ขีดได้ไหมคะ เอา3 ขีดค่ะคงไม่ต้องซื้อหมูละเพราะว่า ไก่เนี่ยจะถูกกว่าหมูนะคะถูกกว่าเนื้อหมูเดี๋ยวเราซื้อ เศษไก่อย่างเงี้ยไปทอดแทนโอเค
20 บาท
20 บาทอ่ะค่ะก็ได้ไก่ไปแล้วนะคะ20 บาท ตรงนี้เขาเรียกว่าชิ้นส่วนตรงไหนมันนะคะ เป็นเศษหรือเปล่าคะ
เศษสะโพก
อ๋อ นะคะพ่อค้าบอกว่าเขาเป็นเศษสะโพกนะคะทุกคนโลละ60 บาทอันนี้พ่อค้าขายมา20 บาท เจอแล้วนะคะร้านนี้ เอากะปิ ที่เอาไว้ตำน้ำพริกอะค่ะกะปิไทยหรือเปล่า10 บาทจ้ะ เอาจริงได้เยอะด้วย เก็บไว้ตำได้2 รอบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวใส่ถุงนี้เลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็ เหลืออยู่40 บาทนะคะสำหรับ กับข้าวมื้อนี้นี่3 จาน 25ทุกคนผัก3 จาน 25อันนี้รวมได้หมดเลยหรือเปล่าคะ อุ้ย3 จาน 25นะคะได้เยอะมากอะแตงกวาค่ะพี่ กระเจี๊ยบ นี่นะคะเอากระเจี๊ยบไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
บัวงูจ้า
เรียกจำไม่ได้นะคะอันนี้นะคะ บวบงู เอาไปกินกับน้ำพริกอร่อยมาก ตอนนี้ เหลืออยู่15 บาทขอบคุณมากค่ะเราจะสามารถซื้อไข่ไก่ได้ไหม เอาถุงผ้ามาเก็บของใส่ถุงผ้าก่อนนะคะจะได้ถือง่ายๆแผงไข่แผงไข่ เหลือตังค์อยู่เท่านี้นะคะทุกคน15 บาท
มะเขือเทศใหญ่เท่าไหร่
โอ้แถบนี้ก็จะเป็นแถบผักสดโทษนะคะแถบนี้ก็จะเป็นแถบ ผักสดเยอะมากอะ่ะ นี่ไงเจอแล้ว ลุง เราจะหาไข่ที่มัน ราคาถูกที่สุดตอนนี้หนูเหลือตังค์อยู่15 บาทเนี่ยหนูจะซื้อไข่ได้เท่าไหร่อะคะ
15 บาท
ใช่
เอาให้ไป5 ฟอง
5 ฟอง
5 ฟองมา17 บาท
เหรอคะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้เป็นไข่เบอร์อะไรอะคะ
เบอร์เล็กสุด
เบอร์เล็กสุดก็คือเบอร์1หรือเปล่าคะ
เบอร์
เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยไม่ใช่ดิเล็กสุดคือเบอร์4นะคะ
5มีเล็กสุด
เหรอคะ โอ้
เล็กกว่านี้ก็มีอีก
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
มีตังค์ตั้งเยอะทำไมซื้อแค่นี้
<laughs> พอดีหนูทำคลิปว่าค่ะ
มองดูตาก็รู้แล้วว่าคนมีตังค์เยอะ
<laughs>
100 บาททำอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่
20 บาทก็ทำได้แล้ว
ลุงแนะนำหน่อยสิคะ20 บาท
ใช่ไง นี่15 บาทก็ทำได้กินได้2 คน
เออ
โหคนจนไม่มีตังค์ไม่มีตังค์กินข้าว แล้วไปมองเขาทำไมว่าเขากินหูฉลามอ่ะไปมองเขาทำไมซื้อไข่15
ใช่
บาท ลงทุนน้ำมันลงทุนแก๊สลงทุนตก20 บาทกิน2 คน
อืม
อิ่มแอดเลย มันสมอง
แล้วแต่คนจะคิดเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะลุงอะไรอะคะหนูถามชื่อหน่อยน่าเดี๋ยวเผื่อแบบมีท่านผู้ชมดูจะได้แวะมาอุดหนุนลุง
ลุงไพรัต
ลุงไพรัตนะคะนี่เลยลุงขายไข่อยู่นี่นะคะ มีหลายแบบหลายขนาดให้เลือกเลย
ลุงไพรัตไม่รวย
แวะมาอุดหนุนได้
แต่อยู่ดีกินดี
อยู่แบบมีความสุขนะคะลุง
ไม่สุขมากมากไม่มีหนี้ไม่มีสินขายของแค่นี้
ขอบคุณมากค่ะ ไปละโอเค นี่นะคะนี่ก็คือบรรยากาศตลาดสดนะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้คือหนิงไม่สามารถซื้อปลาทูได้เพราะว่า ตังหมดแล้ว ได้ไข่ไปได้ไก่ไปปลาทูไม่มีนะคะ100คือหมดแบบพอดีเลยคือการมาซื้อของในตลาดสดเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบว่าเราจะได้ของที่ราคาถูกเข้าห้างไปเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้แบบนี้นะคะจะไม่ได้เท่านี้นะถ้าไปซื้อในห้างเจอต่อกันในครัวเลยดีกว่านะคะไป หมักไก่ก่อนดีกว่าเนาะ หมักทิ้งไว้ก่อน เนื้อไก่จะได้นุ่มๆ แล้วก็มีรสชาติ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทอดด้วย โอเคเรียบร้อยค่ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการกับมัน มะเขือพวง เยอะ เก็บเอาไว้แกงเผ็ดก็ได้นะคะ ใส่มะเขือพวง เม็ดใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องทำการปอกเปลือกกระเทียมด้วย พร้อมแล้วสำหรับการตำน้ำพริก เช็ดครกให้สะอาดซะหน่อย เอาจริงๆเรื่องกับข้าวอะไรเงี้ย แม่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าทำเก่ง อะไรมากนะคะ คือเราเป็นคนชอบทำ เราก็ทำกิน บางทีก็ออกไปกินตามร้านอาหารบ้าง อย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ มันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง ทำกินเองก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง อันนี้ใส่มะนาวไปแล้ว1ลูกนะ ใส่อีกลูกหนึ่ง อีกเสี้ยวหนึ่ง อีกเสี้ยวหนึ่ง ใส่น้ำต้มลงไปเลย น้ำต้มที่เดือดแล้ว มะเขือพวง กดมะเขือพวงให้แตกแค่นั้นเอง จะได้ยินเสียงดังกึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น้ำพริกน่ากินมาก มันก็มีแก่มีอ่อนผสมกันมานะ เราก็เลือกเอาอันอ่อนๆ หั่นแบบนี้เราก็จะเสียบไม้ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้าที่ซื้อมาตอนที่มันลดราคา รู้ไหมทุกคนซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย500 กว่าบาท ซึ่งแบบโอ้ยตอนนั้นมันลด แบบว่ามันลดอยู่ที่500 กว่าบาท พอเห็นปุ๊บก็รีบเอามาเลยอะ ได้ซื้อมาแล้วก็ใช้งานบ่อยมาก ไม่ว่าจะกินปิ้งย่างย่างเนย เป็นไง นี่ถ้าแบบว่ามีหม่าล่านะโรยลงไปนะ มี3ชั้นเสียบไม้นะแจ่ม หั่นบวบ เตรียมตัวที่จะผัดบวบ อันนี้ก็คือ เห็ดหูหนูนะคะ เป็นแบบเห็ดหูหนูแห้งที่ ในครัวมีอยู่แล้ว ในครัวเนี่ยเก็บไว้อยู่แล้วนะคะ เป็นแบบแห้งแบบนี้ เราเอาไปแช่น้ำให้นิ่ม เอามาใส่กับเจ้าตัวไข่น้ำของเรานะคะ แล้วก็จะใส่หัวหอม ลงไปด้วยนะคะ บ้านใคร มีหอมแดงก็ใส่หอมแดงก็ได้นะ แต่อันนี้มันเป็นหอมแขก ซึ่งมันเป็นหอมแขกที่มันเหลือไว้ครึ่งนึง ก็ยังเอาไว้ในตู้เย็นอยู่ ก็เลยได้โอกาสมาใช้แล้วนะคะ นี่นะคะ เอามาซอยๆใส่ ของเรา เดี๋ยวให้เห็ดหอมของเราเนี่ยโดนน้ำมันแล้วให้มันผัด หอมๆสักหน่อยแล้วเราค่อยใส่น้ำลงไป ก็แล้วแต่ชอบ แม่จะใส่แค่นี้แล้วพอแล้ว ไข่น้ำเนี่ยเมนูไข่น้ำเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตของลูกเสือเนตรนารีเลยนะเมื่อก่อนนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาเข้าค่ายเขาทำกับข้าวกินเองกันหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนที่แม่เรียนนะเข้าค่ายนะคะเขาก็ให้ทำกับข้าวหูเวลาไปเข้าค่ายลูกเสือทีต้องแบกคือเสื้อผ้ามีกระเป๋าเดียวที่เหลือก็คือของกินหมดไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องไข่นะคะแล้วเมนูยอดฮิตของค่ายเลยในการเข้าค่ายก็คือไข่น้ำปลากระป๋องต้มยำปลากระป๋องแล้วก็ อะไรกันมาม่า เนี่ยเดี๋ยวพอกระเทียมเราเริ่มหอมเมื่อไหร่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีใสๆก็จะใส่ไก่ ที่เราหมักไว้เตรียมที่จะทอดนะคะใส่ลงไป อ้าว กระเทียมเริ่มหอมแล้ว พอกระเทียมเริ่มหอมก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยไก่อันนี้เราหมักแล้วมันก็จะมีรสชาติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาปรุงเนี่ยก็ ต้องเบาๆมือ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกค่อยใส่ไข่ลงไป ไข่แล้วนะคะใส่ไข่ ใส่บวบลงไปเลย เดี๋ยวจะรอให้บวบเนี่ยมันยุบตัวสักหน่อยนึงแล้วเราค่อยปรุงรสชาติกัน ใส่น้ำนิดนึงให้มีแบบว่าน้ำคลุกคลิกคลิกนะคะ กับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือไข่น้ำ ไก่ทอด ไปเปลี่ยนแบตกล้องแป๊บเดียวไก่ไหม้แล้วนะคะ
หน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มา
ผัดบวบงูใส่ไข่ใส่ไก่ น้ำพริกกะปิแตงกวาแล้วก็กระเจี๊ยบแล้วก็บวบหมูย่างนะคะไม่มีปลาทูนะคะก็ ไม่เป็นไร อร่อยได้เหมือนกัน ตอนแรกว่าจะทอดไข่เจียวอีกอย่างนึงแต่พอดีว่าเห็นแบบกับข้าวเยอะแล้วนะคะเต็มโต๊ะแล้วนะคะ หน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมๆแล้วมีเสน่ห์ ได้มา4เมนูสำหรับเงิน100 บาทแถมเหลือไข่อีก2ฟองค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะกินต่อค่ะ